อ่ะมากันครับ อันนี้จริงๆมันเริ่มแปลกออกไปจากที่พี่ทำนะ ปกติพี่จะทำแต่เลขกำลังสองครับ แต่วันนี้พี่จะลองของใหม่ครับ เรามาดูกันซิว่าถ้าเราไปเจอเลขกำลังหรือเลขยกกำลังภาษาอังกฤษเราเรียกว่า exponential numbers นะครับ เราจะดูออกได้ไงว่าฝั่งไหนมากกว่าหรือฝั่งไหนน้อยกว่า มากกว่าคือหันปากเข้าทางฝั่งซ้ายนะครับ น้อยกว่าก็คือหันปากปิดเข้าหาตัวเองนะครับ ก็คือเข้าหา ครับ มากกว่าปากเปิดฝั่งซ้าย น้อยกว่าปากปิดซ้ายนะครับ โอเคเนาะ เราลองมาดูกัน ถ้าใครเก่งอยู่แล้ว หรือถ้าใครรู้สึกว่าอยากลองทำตามดู เรามาลองทำไปพร้อมกันนะ ว่าโจทย์แต่ละข้อที่พี่ up level ขึ้นมาเนี่ย เราจะทำได้ไหมว่าอันไหนมากหรืออันไหนน้อยนะครับอ่ะดูทีละข้อครับ ข้อหนึ่ง สองกำลังร้อย กับสามกำลังห้าสิบค่าไหนมากกว่ากันครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก เออถ้าหนูคิดตรงๆนะลูก ขนาดสองกำลังสิบยังประมาณพันยี่สิบสี่เนาะถ้าหนูคิดสองกำลังร้อยลูกพรุ่งนี้อาจจะไม่ทันนะครับฉะนั้นวิธีง่ายสุดลูกเวลาเราจะหาเลขที่มากกว่าน้อยกว่ากับตัวเลขที่กำลังเยอะมากๆแบบนี้ เราจะใช้วิธีการทำให้กำลัง มันเท่ากัน หรือทำให้ฐานฐานก็คือเลขข้างล่างอะลูกมันเท่ากัน ถ้าเราสังเกตนะครับ สองกับสามเนี่ยมันเป็นเลขจำนวนเฉพาะที่ไม่เหมือนกันจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีแต่ตัวมันเองคูณกับหนึ่งเกิดได้แบบนั้นแบบเดียวไม่มีแบบอื่นโอเคเนาะ สองกับสามเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ลูกซึ่งมันไม่สามารถ แปลงไปเป็นเลขที่ต่ำกว่านั้นได้อีกนั้นแสดงว่าข้อนี้ใจความสำคัญยูต้องดูที่หนึ่งร้อยกับห้าสิบครับร้อยกับห้าสิบเนี่ย บังเอิญลูกห้าสิบกับหนึ่งร้อยเนี่ยมันเป็นตัวประกอบซึ่งกันและกันเพราะหนึ่งร้อยมันเกิดจากห้าสิบคูณสองจริงปะเพราะนั้นเราลองเปลี่ยนรูปใหม่นะครับลองเปลี่ยนรูปใหม่ ถ้าเรามองใหม่เป็นสองกำลังสองทั้งหมดกำลังห้าสิบเห็นปะ สองคูณห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมลูกกฎของเลขยกกำลังคือถ้าหนูอยากจะแยกเลขกำลัง ให้หนูเอาเลขกำลังหรือเลขชี้กำลังของหนูลูกแยกออกโดยการที่เอาตัวที่หนูต้องการไปไว้ข้างในหรือข้างนอกแล้วแต่นะอันนี้ที่ไว้ข้างนอกเพราะว่าที่ต้องการให้เลขด้านบนมันมีเลขชี้กำลังเท่ากันคือห้าสิบ เดี๋ยวยังชั้นสองกำลังหนึ่งร้อยก็คือสองกำลังสองที่วงเล็บ ข้างนอกเป็นกำลังห้าสิบ ทีนี้หนูเห็นไหมกำลังห้าสิบมันเท่ากันเมื่อกำลังห้าสิบมันเท่ากันเราจะวัดที่เลขข้างในครับโอเคยังชั้นสองกำลังสองก็คือสี่ สามไม่มีกำลังอื่นนอกจากห้าสิบก็เลยเป็นสามกำลังหนึ่งหรือก็คือสามซึ่งสี่กับสามใครมากกว่ากันครับ สี่อยู่แล้วครับจริงไหมฮะถ้าสี่มากกว่าสาม ในขณะที่กำลังห้าสิบเท่ากันกำลังห้าสิบเราเรียกว่าเป็นกำลังที่มีเลขมากกว่าหนึ่งครับอันนี้เตือนนะครับลูกเลขที่มากกว่าหนึ่งมันจะเป็นไปตามแนวโน้มของฐานครับถ้าฐานของหนู เลขฝั่งหนึ่งมากกว่าฝั่งหนึ่ง เลขชี้กำลังของหนูมากกว่าหนึ่ง เป็นไปตามนั้นด้วยที่คงที่นะมันจะถือว่าไปตามแนวโน้มเดียวกันลูกฉะนั้นเมื่อสี่มากกว่าสามแล้วห้าสิบเป็นเลขเท่ากันจึงมองว่าสี่กำลังห้าสิบย่อมมากกว่าสามกำลังห้าสิบหรือถ้าย้อนกลับไปตอนเริ่มต้นสองกำลังร้อยเลยมากกว่าสามกำลังห้าสิบ นะครับ ข้อต่อข้อสองโจทย์บอกห้ากำลังหก เทียบกับหกกำลังห้าครับใครมากกันครับ อันเนี้ยบอกก่อน ถ้าเราสังเกตนะ มันเรียกว่าเลขยกกำลังที่มีการสลับตัวเลข ตัวซ้ายเนี่ยลูกห้ากำลังหกคือเลขฐานหนูน้อยกว่าคือห้าเลขกำลังหนูชี้เลขชี้กำลังของหนูมันเป็นหกถูกไหมส่วนขวามือของหนูหกเลขมากกว่าครับ แต่เลขชี้กำลังคือห้าอันนี้ที่บอกนะครับลูกตัวที่เป็นเลขฐานกับเลขชี้กำลังถ้ามันมีการสลับเลขกันแล้วถามว่าใครมากกว่าเนี่ย มันไม่มีรูปแบบสมบัติตายตัวลูก บางครั้งอาจจะเท่าบางครั้งอาจจะน้อยเลขที่ดูเป็นฐานน้อยอาจจะน้อยบางครั้งเลขที่ดูฐานน้อยอาจจะมากได้โอเคไหมฉะนั้นข้ออย่างข้อสองเนี่ยแนะนำว่าให้ลองสังเกตรูปแบบของผลคูณที่เกิดขึ้นลูกลองดูนะ ห้ากำลังหกของหนูเนี่ย มันก็คือห้าคูณกันครั้ง ก็คืออะไรลูกเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะเขียนเป็นตัวเล็กๆนะฮะห้ากำลังหกก็คือห้าคูณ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 ห้า ห้าหกครั้งเนาะ ซึ่งหนูน่าจะเรียนมาอย่างเจ้มจนแล้ว เลขกำลังสองกันนะลูกห้าคูณห้ายี่สิบห้า ใช่ไหมครับทั้งที่จับคู่นึงนะห้าห้ายี่ห้าอีกคู่หนึ่งตรงกลางห้าห้ายี่ห้าคู่หลังครับ ห้าห้าก็ยี่ห้า ซึ่งยี่ห้าคูณยี่ห้ามันก็คือยี่ห้ากำลังสองถูกอาจจะคุณเนาะยี่ห้ากำลังสองเท่าไหร่ครับติ๊กตรอกติ๊กตรอกติ๊กตรอก ใช่ข้อเผื่อบางคนลืมไปแล้วยี่สิบห้ากำลังสองหกสองห้าลูกก็คือเลขสองคูณเลขไทยคือสามเลขหน้าเลยเป็นหกเนาะ ห้าก็คือห้าครับแล้วอย่าลืมคูณยี่สิบห้าต่อซึ่งหนูสังเกตไหมหกสองห้าคูณยี่สิบห้าเนี่ยมันมียี่สิบห้าลงท้ายทั้งคู่เลยมันแปลว่าอะไรรู้ไหมยูการที่มันมีเลขลงท้ายทั้งคู่เนี่ยมันมีวิธีคิดที่ง่ายกว่านั้นครับลูกเราจะแยกหกสองห้าเป็นหกร้อยบวกยี่สิบห้าแล้วนำยี่สิบห้าที่อยู่ท้ายกระจายเข้ามาคูณครับเพราะเราจะเหมือนกับว่าเอายี่สิบห้าคูณหกร้อยก่อนแล้วค่อยเอายี่สิบห้าคูณกันเองนะครับมันจะได้ดูง่ายเนอะจริงไหมอ่ะหกร้อยคูณยี่สิบห้าก็เหมือนเอาหกคูณยี่สิบห้าแล้วเติมศูนย์ศูนย์นะครับยี่สิบห้าคูณหกติ๊กตอกติ๊กตอกยี่สิบห้าคูณหก ก็เหมือนห้าสิบคูณสามครับจริงมันลบร้อยห้าสิบที่เติมศูนย์เพิ่มอีกสองตัวครับก็คือหมื่นห้าโอเคส่วนสุดท้ายครับคือเราบวกด้วยยี่สิบห้ากำลังสองโอ้โหเรียนมาแล้วหมื่นครั้งครับยี่สิบห้ากำลังสองคือติ๊กตอกหกสองห้าครับก็คือออกมาเป็นหนึ่งห้าหกสองห้าได้หมื่นครับได้ประมาณหมื่นห้าเห็นแล้วเรามาเทียบกับหกกำลังห้าครับหกกำลังห้าคือการที่หนูเอาหกคูณกันห้าครั้งลูกหกคูณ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 หกมีคู่หกคูณหกสามหกหกคูณหกสามหกมีหกตัวท้ายตัวเดียวลูกที่ไม่มีเพื่อนให้คูณน่าสงสาร เป็นหกตัวเดียวที่ไม่มีคนคูณลูกซึ่งหนูจำได้ไหมสามสิบหกกำลังสองโอ้โหเคยทำตอนสามสิบกำลังสองมาแล้วสามหกกำลังสองทวนครับหนึ่งสองเก้าหกใช่ไหมแล้วคูณกับหกหกนี่ก็คือหกที่ไม่มีใครคูณนะน้องพอเราติดค้างไว้ก่อนหนูครับลองดูนะพันสองเก้าหกเนี่ยมันใกล้ๆกับเลขอะไรลูกมันใกล้กับเลขพันสามถ้าหนูเอาพันสามคูณหกมันจะประมาณเท่าไหร่ครับมันจะประมาณเจ็ดพันแปดเพราะนั้นแสดงว่าหกกำลังห้าเลขเนี้ยของหนูน่าจะต่ำกว่าเจ็ดพันแปดนะเพราะนั้นห้ากำลังหกหมื่นห้าหกสองห้ามากกว่าเจ็ดพันแปดแน่ๆครับเพราะนั้นห้ากำลังหกเลยตอบมากกว่าครับแค่นี้ยกเว้นแต่ว่าถ้าหนูไปเจอเลขที่ฐานกับเลขชี้กำลังมันเป็นเลขเยอะๆทั้งคู่เช่นเป็นสิบยกกำลังยี่สิบห้าเทียบกับยี่สิบห้ายกกำลังสิบอันนี้แนะนำนะถ้าเป็นเลขเยอะมากๆลูกพยายามหาจุดที่มันเท่ากันจุดที่มันเท่ากันจะทำให้หนูทำได้เร็วขึ้นนะครับเช่นอ่ะเมื่อกี้นะพี่ยกตัวอย่างเลยนะสิบกำลังยี่สิบห้าใช่ไหมสิบกำลังยี่สิบห้ากับยี่สิบห้ากำลังสิบอ่ะหนูสังเกตนะลูกสิบกำลังยี่สิบห้าคือหนูเอาสิบคูณกันยี่สิบห้าครั้งโอ้เยอะนะฮะส่วนยี่สิบห้ายกกำลังสิบก็คือยี่สิบห้าคูณกันครั้งโอ้โห my god นะครับ เนี้ย จุดที่มันเท่ากันหนูสังเกตไหมสิบกำลังยี่สิบห้ากับยี่สิบห้ากำลังสิบเนี่ยยี่สิบห้ากับสิบเป็นตัวประกอบที่มีห้าทั้งคู่ครับลูก โอเคนะชั้นยี่สิบห้าหนูอาจจะมองเป็นสิบกำลังห้า ทั้งหมดครอบด้วยกำลังห้าทันไหมลูกส่วนยี่สิบห้ากำลังสิบหนูอาจจะมองเป็นยี่สิบห้ายกกำลังสองแล้วทั้งหมดกำลังห้าเห็นไหม ที่นำเอากำลังข้างนอกเป็นห้าเพื่อดึงมาเป็นตัวเดียวกัน เราเห็นยัง เห็นเพราะนั้นเมื่อเลขกำลังข้างนอกมันเท่ากันที่คิดจากข้างในได้ครับก็จะเป็นสิบกำลังห้าเทียบกับยี่สิบห้ากำลังสองดูมานะง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นเนาะวิธีการคิดเนาะ สิบกำลังห้าก็คือมีศูนย์ห้าตัวครับ ทันปะลูกมีศูนย์ห้าตัวหนึ่งแสนครับยี่สิบห้ากำลังสองหกสองห้าไง เนี่ยเห็นไหมลูกการจำเลขกำลังสองได้ มันมีผลหลายเรื่องมากๆลูกมันสามารถนำไปช่วยในการคำนวณประเมินว่าใครมากใครน้อยได้ดีฉะนั้นหนึ่งแสนย่อมมากกว่าหกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับเมื่อกำลังห้าเหมือนกันแสดงว่าสิบกำลังยี่สิบห้าก็ย่อมมากกว่ายี่สิบห้ากำลังสิบ เรียบร้อยครับ เห็นไหม นะฮะ อ่ะไปต่อข้อสามครับข้อสามคือสี่กำลังสามสิบสองหรือเปล่าไม่ใช่อะลูกมันคือสี่ยกกำลังสองที่ยกกำลังสองอีกอันหนึ่งสองยกกำลังสามยกกำลังสี่ใครมากกว่ากันครับ ตระกูลนี้ลูกระวังนะเขาเรียกเลขยกกำลังซ้อนวิธีการทำนะลูกเลขยกกำลังซ้อนให้หนูทำจากกำลังที่อยู่นอกสุด ค่อยๆถดทีละฐานทีละฐาน มาถึงตัวฐานล่างสุดโอเคไหมชั้นสี่กำลังสามกำลังสองกับสองกำลังสามกำลังสี่วิธีการทำเบื้องต้นนะลูกให้หนูเริ่มทำตัวกำลังที่อยู่นอกหรือกลีบที่อยู่บนสุด ก่อนครับฉะนั้นหนูค่อยๆดูนะ สามกำลังสองคืออะไรลูกค่อยคิด สามกำลังสองคิดก่อนลูกมันก็คือเก้าฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับสี่ยกกำลังสามยกกำลังสองถ้าหนูไปคิดเลขมันก็คือสี่กำลังเก้า โอเคยัง ส่วนสองยกกำลังสามยกกำลังสี่เรามองสามกำลังสี่เป็นตัวนอกใช่ไหมลูกสามกำลังสี่ก็คือสามกำลังสองยกกำลังสองเลย กำลังสองคือ เก้า ลูกเก้ากำลังสอง ใช่ไหมครับ เก้าแล้วมันยกกำลังสองข้างนอกอีกทีนึงไงเห็นไหมลูกเก้ากำลังสองแปดสิบเอ็ดฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับสองยกกำลังสามยกกำลังสี่มันคือการ หาสองกำลัง แปดสิบเอ็ดครับ โอ้โห my god หนูสี่กำลังเก้ากับสองกำลังแปดเอ็ดนะจากใจพี่นะลูกสองกำลังแปดเอ็ดน่าจะมากกว่านะครับเหตุผลทำไมรู้ไหมลูกถึงแม้ว่าหนูจะรู้สึกว่าพี่แม็กขามันก็ยังไม่เท่านี่มันทำให้เท่าได้ลูกสี่เนี่ยมันก็คือสองกำลังสอง นะนะ สี่มันคือสองกำลังสองที่ถูกครอบด้วยกำลังเก้าจริงไหมฉะนั้นเลขชี้กำลังของหนูมีสองตำแหน่งคือสองข้างในกับเก้าข้างนอกกฎของกำลังหรือกฎของเลขชี้กำลังลูกถ้ามันคูณกันอยู่มากกว่าหนึ่งตำแหน่งเราจะถือว่าคูณรวบลูกก็คือเอาสองคูณเก้าเป็น สิบแปด สองกำลังสิบแปดสองกำลังแปดสิบเอ็ด ฐานเป็นสองเหมือนกันนะ ดูออกไหมลูกฐานเป็นสองเหมือนกัน แต่ใครมากกว่าครับเลขชี้กำลังแปดเอ็ดมากกว่าฉะนั้นตอบ ตอบ สองยกกำลังสามยกกำลังสี่มากกว่า เห็นยัง ข้อสี่ต่อครับข้อสี่สามกำลังศูนย์จุดหนึ่ง โอ้เป็นทศนิยมแล้วลูกสามกำลังศูนย์จุดหนึ่ง สามกำลังลบศูนย์จุดหนึ่งใครมากกว่ากัน ไม่ตายลูกเพราะสามหนูเป็นค่าคงที่ไปแล้วไงเพราะหนูมีจุดที่เท่ากันคือฐานข้อนี้ใจดีมากลูกคือฐานหนูเท่ากันคือสาม โอเคยังฐานของหนูเป็นสามเท่ากันซึ่งฐานสามเราจะถือว่าเป็นฐานที่มีค่ามากกว่าหนึ่งลูกฐานที่มีค่ามากกว่าหนึ่งเราจะถือว่าเป็นฐานที่ทำให้เกิดเป็น positive graph หรือ positive exponential ลูก positive exponential หมายถึงเลขกำลังที่มี ทวีคูณเป็นบวกมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเทียบเป็นกราฟก็คือกราฟของหนูจะเป็นลักษณะแบบนี้ลูกก็คือพุ่งทะยานเป็น curve ขึ้นแบบนี้เลยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า โอเคไหมลูกและทีนี้พอเลขฐานหนูเท่ากันและฐานหนูเป็นมากกว่าหนึ่งเป็น positive exponential คือเลขมันกำลังบวกมากขึ้นเป็นทวีคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง กับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ใครมากกว่ากันครับ แน่นอนครับเลขบวกมากกว่าอยู่แล้วลูก ศูนย์จุดหนึ่ง ย่อมมากกว่าลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ฉะนั้นตอบอะไรครับฉะนั้นถ้าฐานหนูเป็นเลขเดียวกันแล้วก็มากกว่าหนึ่งด้วยซึ่งเป็นเลขบวกไปเจอเลขกำลัง ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งเป็นเลขมากกว่าลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แน่นอนครับแสดงว่าสามกำลัง ศูนย์จุดหนึ่ง มีค่ามากกว่ากำลังลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แน่นอนครับ ไม่มีอะไรเลยลูกหลักการคือหาตัวเทียบให้เท่ากัน ข้อท้ายลูกข้อห้าครับรูทสองกำลังรูทสามกับรูทสามกำลังรูทสองโอ้โห เราแทบจะช็อกอะไรครับเนี่ยพี่ เอางี้นะ ค่อยๆนะครับลูก เวลาหนูไปเจอแบบรูทสองน้องบอกพี่แม็กหนูจะเอาอะไรให้มันเท่ากัน จุดที่มันเท่าคือรูทเนี่ยเพราะหนูมีตัวรูทเหมือนกัน รูทคืออะไร อืมรูทเนี่ยมันมีสมบัติหนึ่งครับ รูทของมันนะครับเดี๋ยวพี่เขียนก่อนนะ รูทรากที่ n ของตัวเลขหนึ่งคือ a เนี่ยลูกมันจะหมายถึงกำลังเป็นเศษส่วนครับนะฮะ โอเคยังเพราะนั้นพี่ขออนุญาตจัดรูปนิดหนึ่งลูกจัดรูปนิดหนึ่ง รูทสองกำลังรูทสามที่เวลาพี่จัด พี่จัดค่อยๆจัดทีละตำแหน่งนะพี่จัดรูทสองก่อนลูกที่เป็น รูทสองที่เป็นฐานก็คือสองกำลังหนึ่งส่วนสอง นะครับ ที่กำลังคูณกับ รูทสามรูทสามที่เป็นเลขชี้กำลังข้างนอกอะลูกที่ยังไม่เป็นเศษส่วน เพราะถ้าที่เป็นเศษส่วนที่รู้เลยครับมันจะกลายเป็นกำลังสองส่วนซึ่งไม่มีประโยชน์ลูกโอเค ส่วนรูทสองกำลังรูทสองที่มองเป็นรูทสองที่เป็นฐานเปลี่ยนเป็นฐานกำลังหนึ่งส่วนสองก่อนลูก เนี่ย อันนี้ แล้วทีนี้หนูเห็นอะไรไหม ตัวหน้าลูกหนึ่งส่วนสองเลขชี้กำลังคูณรูทสาม ที่สลับที่ได้ไหมได้ครับมันจะเป็นสองกำลังรูทสามทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง โอเคยัง ตัวถัดมาตัวขวาลูกที่ย้ายที่ครับ เป็นรูทสองอยู่ข้างในย้ายหนึ่งส่วนสองเป็นผลคูณไว้ข้างนอกทีนี้พี่มีเลขชี้กำลังที่เป็นเลขข้างนอกคือหนึ่งส่วนสองเหมือนกันแล้ว ที่มีเลขชี้ข้างนอกเป็นหนึ่งส่วนสองเหมือนกันแล้วครับ เห็นไหมเพราะนั้นพี่จะดูข้างในได้ยังได้แล้วไงพี่จะดูข้างในได้แล้วไงครับลูกมันก็เลยเทียบออกมาเป็นอะไรครับติ๊กต็อก สองกำลังรูทสาม เทียบกับ สามกำลังรูทสอง ทันไหมทันไหมทันไหม ทีนี้ครับหนูสังเกตนะ สองเลขเนี้ยครับลูก หนูจะเริ่มงงแม็กคิดรู้แต่ใครมันจะมากกว่ากันหนูจะรู้ได้ไง ทำงี้ลูก ถ้าหนูรู้สึกว่าเลขกำลังรู้หนูไม่คุ้นเคยนะครับลูกแนะนำทำวิธีนี้นะครับ ให้หนูเปลี่ยนใหม่ลูกโดยการยกกำลังสองทั้งสองฝั่งเลยครับหนูยกกำลังสองทั้งสองฝั่งเลยลูก นะ ที่มองใหม่นะ มองใหม่เป็นสองยกกำลังรู้สามทั้งหมด ทั้งหมดกำลังสองกันคำกำลังสองที่นี้คือพี่ต้องการกำจัดกำลังสองข้างบนลูก พี่ต้องการเอากำลังสองไปจัดรูทไปกำจัดรูท ฉะนั้น พี่อาจจะสามารถตัด ทิ้งได้ลูกมันจะเหลือเป็นสองกำลังสาม ที่กำจัดรูทที่เป็นเลขชี้กำลังส่วนขวามือลูกพี่กำจัดเลข กำลังรูทไปลูกซึ่งสองกำลังสามกับสองกำลังสองใครมีค่ามากกว่ากันครับสองกำลังสามสิบหก สามกำลังสองคือเก้าแปดย่อมน้อยกว่าเก้าครับหรือแม้กระทั่งก็คือเก้ามากกว่าแปดเลยเพราะนั้นแสดงว่าสาม กำลังสองย่อมมากกว่าสองกำลังสามครับ เพราะนั้นมันก็เลยย้อนกลับไปว่าสองกำลังรูทสามอาจจะมีค่าน้อยกว่าสามกำลังรูทสองครับ เพราะนั้นหนูสรุปได้ไหมว่า รากที่สามของรูทสองมันมีค่ามากมันมีค่ามากกว่าไม่ได้ลูกหนูอย่าลืมนะเลขที่หนูจับเท่ากันมันเป็นเลขชี้กำลังนอกสุดคือหนึ่งส่วนสอง ลืมไปแล้วยังเลขกำลังหนึ่งส่วนสองที่เป็นเลขเท่ากันมันเป็นเลขที่ต่ำกว่าหนึ่งครับคือมันอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งลูกเขาเรียกว่าเลขที่มันเป็น เลข negative exponential ครับ ทันไหมลูกเพราะนั้นแสดงว่าคำตอบมันจะกลับเครื่องหมายครับเพราะนั้นแสดงว่าข้อนี้ รูทสองกำลังรูทสามย่อมมากกว่ารูทสามกำลังรูทสองครับแค่นี้ละครับหมด เห็นไหม